สวัสดีครับแชมป์ นครสวรรค์ FC นะครับพอดีลูกค้าส่ง พระเครื่องมาปล่อย ทาง Facebook TikTok YouTube นะครับนี่นะครับใครมีพระเครื่องของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ สามารถส่งมาทางได้ใน TikTok Facebook YouTube ได้เลยนะครับ ผมขออนุญาตแกะกล่องมาเลยนะครับผม โอเค ลูกค้าส่งมาจากราชบุรี ขออนุญาตแกะกล่องก่อนนะครับ โอเคซีลมา ลูกค้าซีลมาอย่างนี้เลยนะครับผม ถือว่าซีลมาดีนะครับขออนุญาตแกะกล่องก่อนนะครับ แกะซีลก่อนนะครับผม แกะกล่องนะครับสักครู่นะครับ ถือว่าซีลมาดีนะครับผม น้องแพ็คมาดีมาก นี่นะครับ ขออนุญาตแกะเลยนะครับผม องค์แรก โอเค ต่อเลยนะครับ องค์ที่สอง ขออนุญาต เลย ถือว่าแพ็คมาดีมาก ถ้าลูกค้าได้ส่งมาแพ็คอย่างนี้ได้เลยนะครับ จะขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับผม โอเค องค์ที่สองนะครับ เป็นพระคำข้าวนะครับ พิมพ์พระบาทขีดนะครับผมโอเค นี่นะครับ นี่นะครับพระบาทขีด โอเค นี่นะครับ รับเช่าตั้งแต่หลักร้อยนะครับ นั้นหลักล้านเลยนะครับผมถ้าสายหลวงพ่อฤาษีนะครับผม ใครมีทักเข้ามาได้เลยนะครับผม โอเคองค์ต่อไป รับที่แท้และทันหลวงพ่อนะครับผม ต่อไปองค์ต่อไป นี่ก็พระคำข้าวนะครับ นี่นะครับผม อันจะเป็นพิมพ์ฐานตุ่มนะครับผมนี่ครับ เวลาดูงี้ครับฐานตุ่มนะครับผม โอเค โอเคสภาพสวยสมบูรณ์นะครับผม โอเค องค์ต่อไป องค์ต่อไป โอเค เดี๋ยวก่อน ถือว่าแพ็คมาดีมากเลยนะครับผมเนี่ย ลูกค้า ขอบคุณที่ไว้ใจนะครับผม นี่ อันนี้คือพระหังมากนะครับผม นี่ครับผม พิมพ์ธรรมดานะครับ โอเค โอเค สมใช้ได้นะครับผม โอเคนี่ก็ โอเคผลงานวันนี้ก็4องค์4องค์ โอเคนะครับผม ถ้ามีแบบนี้รับเช่าเลยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณพี่ๆมากครับที่ติดตามแชมป์นครสวรรค์ FC นะครับผม มีอะไรก็ ทักเฟซทักไลน์ทัก TikTok ได้เลยนะครับผม แล้วก็ ขอบพระคุณมากครับพี่ สวัสดีครับ